อย่าสิเว้าอ้อมค้อม
แม่ที่เขาไปรับเงินนี่อย่ามาวนให้กูเซ็น คืออยากได้จังพันหนึ่งสองพันกูก็ให้อยู่
แม่ ความดีลูกก็เว้าแล้วเหลือแต่ความหายเด้ แม่อยากเห็นลูกหายบ่ฮะ
มึงสิให้กูสติ
นี่ คันแม่บ่เซ็นมือนี่ แสดงว่าแม่สิป้าไปให้บักสุริไซ จังไหนจังไหนเฮากับสองคนก็ต้องแตกหักกันแน่นอนคันแม่บ่ยอมเซ็นมือนี่ แม่สิเซ็นหรือบ่เซ็นเอ้าตัดสินใจเอาเอง กูบอกให้มึงเซ็นนี่มึงแหกตามึงฮะ เซ็น
โอ้ยจะมาเป็นจังซี่ลูกกูบักละ มึงว่ามีหรือมึงว่าเล่นเดี๋ยวนี้
นี่ปีพ่อห้องตายพอดีสิบ่เว้าเล่นอยู่บ่ฮะ
จัน ทางฟังความเบา จันทางฟังความเบา เมาพอปานกินยาเบื่
มันสิยากสิซ่าอีสานกะลาเส้นลงไปในเกียร์แผ่นเดียวเลยไหม
อ โอ้ยแม่บ่เสือกันว่าเจ้าสิจาตาดอกลายพัง
นี่เท่า
เศร้าเจ้าจ๋าลูกอย่าเมา
ถ้า บ่เส้นให้กูมันก็บ่เป็นแม่ของกูเว้ย
เศร้าเจ้าจ๋าลูกอย่าเมาในเรื่องมันเป็นไปลูกคำเอ่ย
มึงสิแพงไว้เห็นหยังครับ มึงสิแพงไว้เผามึงสมมูลมั้งฮะ
โอ้ยพวกแม่ยังหลายคนพร้อมความหลานก็มีด้วย
น่ะ มันแมนความหมายว่าผมมีผิดเนาะ
ให้อายมาพร้อมนาง พร้อมตาขันแล้วจึงว่าแล้วจึงว่า
บักสุริไซน่ะมันบ่เป็นอาย สุริไซคนนี้ผมเคยคิดว่ามันเป็นอาย นับตั้งแต่มันยากผู้สาวของสุริไซคนนี้ไป อย่าเอ่ยคำเดียวไม่อีเท่า กูบ่อยากได้ยินมึงเข้าใจบ่ฮะ
โอ้ยลูกสามคนแม่นี่หักทับป่า อยากจะเว่าให้แม่เครื่องคำเอ่ย
หักมึงหักกูบ่ติหักกูอย่างมึงคือบ่เซ็นให้กูฮะ
ใจได้ เกียจากเดีย บาดที่ร้องลายเส้นมวน
มันสิยากสิซ่าอีสัก
บาดที่ร้องลายเส้นมวน
ให้เส้นเท่านี้ก็มีน้ำหูน้ำตา
พิจารณาน้อลูกอ่อนลูกอ่อน
มูนมั่งโบเส้นให้ลูกให้เต้าสิป้าไว้ให้ม้าตัวใดแม่ฮะ ให้เท่า กูถามมึงแน่
คิดเดี๋ยวนี้ลูกกูนอนอยู่ป่าใหม่ พอที่อูดอกเรื่องเล่าบ่ลง
คิดฮอดมันติ คิดฮอดมันติคิดฮอดมันติบอกสุดที่ใส่ฮะคิดฮอดแม่หมอฮะ ให้ทำ
ลูกแม่เอ้ยหัวบ่ดี มาน้องสายของเจ้า
เวียงวิไล
เขามาจากปล่อยดาวปล่อยดาว
เวียงวิไลลองบอกไม่เท่าไอ้ลำคาญเด็กที่ละแม่
ให้แม่คือเป็นหมา บ่จากว่าและปล่อย
เส้นเดียวนี้ยังเส้นบ่ได้อีเถา เส้นเดียวนี้ มึงอีเส้นแล้วบ่เส้น ถ้ามึงหมดเส้นมือนี่มึงตายแน่นอน
โอ้ยบ่ จับดาและปล่อยบ่อยากบ่อยละแม่ลูก
ให้พ่อให้แม่นี่บ่บาปหรอก บาปบ่ได้คิดสร้างสุญญามาดอก
อย่าเลยการเข้ามาลูกน้อย อย่าปล่อยดาวโอ้ยมันดาเดือคำเดือ
มึงจะแทงไว้เหตุอย่างมุ่นมั่งนี่ เส้นให้ลูกให้เต้าแล้วก็แล้ว
โอ้ยยันปากกำนำมา ตอบสนองบักพาย ไทย
อีเท่า มึงว่าต้องเอาบาปเอาบุญนี่อย่างมาบอกกับกูหรอก เฮ้ย บาปมันเป็นตัวจากไหนเกิดได้ยังมากกูยังไม่เคยเห็นอยู่
อย่าได้ด่าโวยบายใหญ่ ผู้มีคุณ เคยเลี้ยงเราเคยเลี้ยงเรา
มึงไม่อยากให้กูเห็นแท็กซี่เป็นแต่มึงคือมึงยอมเซ็นให้กูฮะ
โอ้ยแม่นี่เส้นบ่ได้อย่าจะไม่ดอกแม่ทั้งกับมือ
บ่เซ็น บ่เซ็นมึงสิแพงไปยังฮะ มึงสิแพงไปเฮ็ดยังอีเท่าฮะ
ให้อายมาก่อนเด้อแบ่ง
กูบ่มีอาย
แบ่งปันกัน
กูบอกว่ากูบ่มีอาย บักสุริไซเนี่ยมันบ่เป็นอายของกู
มูลมังของเรามีพาสั่งมา ไอ้สามน้อย
สองคนเท่านั้น
แบ่งปันกันให้มันเอาสามคนอย่าได้ลืมอย่าได้ ลืม
สำหรับบักสุริไซนะ เขาไม่ทักพักใส่มุม มันก็บ่มีสิทธิ์อยู่ในเฮือนหลังนี้
ลูกแม่เอ้ยแม่นี่เส้นบ่ได้ อย่าจำให้แม่เขา แม่ เส้นเจ้าเจ้าที่มาเอาไปอีก
นี่
มีแต่คนอยากได้มุ่นมั่งนี่ก็ได้
อีเท่า
ทหารก็อยากได้
ว้าวอยู่ดีแสดงว่าจังไรจังไรมึงบ่ยอมเซ็นมันบอกฮะ
แม่บ่เช่นลูกลูกจะบังคับแม่ปานนั้นลูก
ดี
แต่ก็จะยืนหน้ายืนดามแล้วจังสิมันก็จะเป็นบาปเด้อ
กูบ่ยาน บาปมันสิมาจากไหนกูบ่ยาน สร้างมันขี้สร้างสูบยามาหรอก
ลูกเคยคือเป็นแนวนี้บ่เคยสอนลูกให้เป็นคนเว่าจังซี่
นี่
ความโลภมากโลภความ
เมียมีไร ไอ้ขี้ข้านว่าก็มันในอีเฒ่านี่ว่าจะได้มันก็บ่ฮู้เรื่อง
บ่ให้
เอาอีเฒ่าคนนี้ไปขังไว้ซะไป
แม่ที่เอาเงิน
เอามันไปขังไว้จะไหนจะไหนพูดมั่งมันก็เป็นของเขาสองคน
แม่บ่เซ็นเอาเงินไปซะ
นี่ เงินนั่นกูก็เอาซื่อๆนี่หรอวะ แต่ว่ามึงบ่เซ็น กูก็สิเอามึงไปขังไว้ซะก่อน ถ้ามึงบ่ยอมเซ็นให้กู มึงก็ต้องอยู่แบบทรมานเว้ย
อย่าแม่ไปขัง
เมียมีไร เอามันไปขังไว้
กูบ่ได้กูเอากูแลนความสุข
ไป
แม่บอกไปเองแม่กูอยากไปขัง
ไปหรือบ่ไป ถ้าบ่ไปเจ็บโตมือนี่ไป
เอามันไปขังคุกกี่เป็ดให้มันหมินหอดขี้ไก่ไป
ไปเดี๋ยวนี้
ไป มึงมาทำมาจับกูอีเท่า ในเมื่อมึงบ่ยอมเซ็นให้กู
แมน
มึงก็ต้องได้รับความทรมานนะแสนสะสมเว้ยไป <laughs> เอามันไปเวียงเลยเอามันไปให้พ้นสายหูสายตาของไอ้ไป
ได้ได้ ไป แม่ ถ้าแม่บ่ยอมเซ็น แม่ก็ต้องติดคุก ลูกจะขังแม่ไว้ ไปเดี๋ยวนี้